สวัสดีค่ะ กลับมาอัปเดตดวงรายสัปดาห์นะคะกับสุดสัปดาห์อีกเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นดวงของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะถึง หก ธันวาคมค่ะ แต่ละราศีนะคะดวงจะเป็นยังไงบ้างไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มด้วยราศีมังกรนะคะ การเงินใช้จ่ายเยอะเพราะมัวแต่เอาเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือย นอกจากนั้นนะคะระวังทำเงินหรือของมีค่าสูญหายด้วยค่ะ ในขณะที่การงานนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝัน และส่งผลให้คุณนะคะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ เช่น ถูกลดบทบาท ถูกคนอื่นแย่งเอาผลงานคุณไปทำ สิ่งที่คิดไว้ไม่เป็นดังหวังนะคะ ดังนั้นต้องระวังให้ดี และเตรียมตัวรับสถานการณ์ไว้ค่ะ ด้านความรักนะคะ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนเจ้าชู้ปากหวาน แต่ถึงคุณจะรู้นะคะ คุณก็อดหลงเสน่ห์เขาไม่ได้อยู่ดี ในขณะที่คนมีคู่ระวังแฟนแอบทำผิดลับหลังคุณ แล้วมาทำดีกลบเกลื่อนความผิดค่ะ มาต่อที่ราศีกุมนะคะ การเงินค่อนข้างดี เพราะจะได้เงินก้อนโตที่รอคอยมานาน ทำให้ใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้น ด้านการงานนะคะ จะได้รับข่าวดีเรื่องงาน อีกในหมายถึงสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีในออฟฟิศเนี่ยจะคลี่คลายลง ใครนะคะที่เคยมีศัตรูก็จะพบว่าอีกฝ่ายเนี่ยล่าถอยไป โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เรียกว่านิ่งกว่าเป็นดีที่สุดค่ะ ในขณะที่ความรักนะคะ คนโสดไม่ค่อยโดดเด่น แต่ดูคุณจะทำใจได้และมีความสุขกับชีวิตโสดมากขึ้นส่วนคู่รักนะคะ เจออีกฝ่ายพูดจาขวานผ่าซากจนทะเลาะกันใหญ่โตทั้งที่เรื่องแค่นิดเดียวค่ะ ในขณะที่ชาวราศีมีนนะคะ การเงินโดดเด่นมาก การเงินจะขยับขยายมีฐานะ ใช้เงินคล่องมือมากขึ้น และจะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามา ทำให้ฐานะและความเป็นอยู่เนี่ยสุขสบายมากขึ้นค่ะ การงานนะคะค่อนข้างดีไปได้สวยเลย เพราะคุณจะได้คู่หูหรือหุ้นส่วนที่ดีในการทำงานมาช่วยประสานงานทำให้การงานเนี่ยลุล่วงไปด้วยดี โดยเฉพาะธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเนี่ยจะให้ผลดีเป็นพิเศษ ด้านความรักนะคะ คนโสดเจอแต่รักสามเศร้าเลยไม่สมหวังเสียที แถมชอบใครนะคะ ก็รู้สึกว่าแม้จะทำดีแค่ไหนก็เป็นได้แค่คนนอกสายตาของเขาค่ะ ส่วนคนมีคู่นะคะ กลับมีความสุขกับชีวิตรักมากขึ้น เพราะคุณเริ่มปล่อยวางและมองความรักอย่างเข้าใจค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ การเงินเงินสะพัดจะมีช่องทางทำเงินใหม่ๆ ทำให้ฐานะขยับขยายมากขึ้น มีเกณฑ์ใช้เงินช้อปปิ้งกระจายเลยค่ะ ด้านการงานนะคะ มีเกณฑ์เปลี่ยนงาน ย้ายงาน อีกในหนึ่งหมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความสงบมาเยือนมากขึ้น ทำให้คุณทำงานอย่างมีความสุข เจอผู้ใหญ่อุปถัมภ์ รู้สึกว่าปัญหาต่างๆเนี่ยจะคลี่คลายลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ความรักนะคะ คนโสดเบื่อหน่ายเรื่องความรัก เพราะเจอแต่คนไม่จริงใจเลยไม่ค่อยอยากเปิดใจให้ใครเท่าไหร่ส่วนคนมีคู่นะคะ เหนื่อยใจกับแฟน เพราะรู้สึกว่าทำดีแค่ไหน แฟนก็ไม่เห็นค่า แถมยังมีพิรุธว่าจะมีคนอื่นอีกต่างหากค่ะ มาต่อที่ราศีพฤษภกันบ้างนะคะ การเงินหมุนเงินจนเหนื่อย เรียกว่ามีแต่รายจ่ายจนหมุนเงินแทบไม่ทัน ยังดีนะคะที่ปลายสัปดาห์เนี่ยจะได้คนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำให้พอผ่านสถานการณ์นี้ไปได้บ้างค่ะ การงานนะคะต้องทำงานกับคนมากขึ้นในโปรเจกต์ใหม่ๆ ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้แสดงฝีมือและทำให้ผู้คนยอมรับ แต่ก็ต้องระวังบริวารทำผิดด้วยค่ะ จึงควรสอดส่องให้ดีค่ะ ความรักนะคะ คนโสดมีแนวโน้มจะได้เจอเนื้อคู่ในงานสังคม โดยมีคนแนะนำให้รู้จักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปได้สวย ด้านคู่รักนะคะ เข้าใจแฟนผิดในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ยังดีที่สามารถเคลียร์กันเข้าใจค่ะ ราศีเมถุนนะคะ การเงินใช้เงินคล่องมือกว่าเดิม มีโอกาสในการเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆ แต่ระวังเจอคนรีดไถเงินทอง หรือทำของมีค่าสูญหาย ดังนั้นต้องระวังให้ดีๆค่ะ ในขณะที่การงานนะคะ ระวังจะมีอุปสรรคในการติดต่อประสานงาน การทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน นอกจากนี้นะคะ งานติดต่อประสานงานจะเด่นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ได้เดินทางไปทำงานต่างถิ่นค่ะความรักนะคะ คนโสดจะปิ๊งรักกับคนที่มีอายุมากกว่า ได้มีโอกาสสานสัมพันธ์พูดคุยกันมากขึ้นคนมีคู่นะคะ คนรักจะให้ของขวัญกำนัลที่ถูกใจ หรือเอาอกเอาใจคุณมากกว่าเดิม คู่ที่บาดหมางกันจะมีโอกาสพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ ในขณะที่ราศีกรกฎนะคะ การเงินมีรายได้เพิ่มขึ้น เพราะมีช่องทางหาเงินมากกว่าเดิม แต่คุณก็ใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ส่วนใหญ่นะคะ เป็นรายจ่ายเพื่อสร้างความสุขให้แก่ตัวเองค่ะการงานนะคะ เหนื่อยกับการทำงาน คุณต้องสะสางงานที่ค้างคาไว้ ทั้งงานเก่าและงานใหม่ ทำให้ไม่ค่อยได้พักผ่อน หรือมีเวลาส่วนตัวเท่าไหร่นัก แถมเจ้านายนะคะ ยังมีแต่เร่งๆเอางาน ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกกดดันไม่น้อยค่ะ ความรักนะคะ คนโสดหายเหงาเสียที จะได้เจอคนใหม่ๆ น่าสนใจระหว่างการเดินทาง และมีโอกาสสานความสัมพันธ์ให้หวานชื่น ด้านคนมีคู่นะคะ เหมือนลิ้นกับฟัน ใกล้กันทีไรนะคะ ก็มีแต่เรื่องทะเลาะกันทุกที ดีที่แฟนคุณเนี่ยพยายามปรับตัว ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาจนฐานะคุณขยับขยายมากขึ้น นอกจากนั้นนะคะ มีเกณฑ์ได้อสังหาริมทรัพย์มาครอบครอง ของมีค่าชิ้นโตหรือได้ของที่อยากได้มานานค่ะ การงานนะคะ การเจรจาติดต่อประสานงานเนี่ยราบรื่นดี คุณจะมีไอเดียใหม่ๆในการทำงาน ทำให้การงานเนี่ยมีการขยับขยายมากขึ้น และมีผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้ความเมตตาเอ็นดูเป็นพิเศษ ทำให้การงานเนี่ยคืบหน้าไปมากค่ะ ความรักนะคะ คนโสดจะมีเพื่อนฝูงแนะนำคนโดนใจมาให้ แต่ระวังอีกฝ่ายแค่หวังอะไรจากคุณนะคะ ไม่ได้จริงใจด้วย ด้านคนมีคู่นะคะ จะมีมือที่สามมาทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหว ระวังจะเป็นรักสามเศร้าค่ะ ชาวราศีกันนะคะ การเงินเนี่ยเครียดเพราะหมุนเงินไม่ทัน แถมเจอแต่เรื่องเสียเงิน มีรายจ่ายแบบกระทันหันด้วย ดังนั้นนะคะ ควรวางแผนการเงินให้ดี จะได้ไม่ลำบากทีหลังค่ะ การงานนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาหลายทาง คนที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็จะได้ทำสมใจค่ะ จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ด้านใครนะคะ ที่ทำงานประจำอยู่ จะมีโอกาสได้รับผิดชอบงานสำคัญ และมีหน้ามีตา ถือเป็นช่วงที่ชีพจรเนี่ยลงเท้าเลยค่ะความรักนะคะ คนโสดอาภัพรัก แม้จะทำดีกับเขาแค่ไหนนะคะ อีกฝ่ายก็ไม่เห็นความดีของคุณเลย ส่วนคู่รักความสัมพันธ์เนี่ยจะหยุดชะงัก คุณและเขาต้องหันมาทบทวนว่าเรายังรักกันดีอยู่ไหมค่ะ มาต่อที่ราศีตุลนะคะ การเงินจะดีขึ้นพอได้เงินเข้ามาบ้าง แม้จะไม่มากหรือได้กำไรไม่เป็นกอบเป็นกำ แต่ผลกำไรนะคะจะช่วยทำให้คุณชื่นใจขึ้นบ้างค่ะ การงานนะคะจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆที่มีความสำคัญ และมีเกณฑ์ว่าจะประสบความสำเร็จด้วยดี ปัญหาที่ควรระวังนะคะ คือจะเจอคนพยายามเอาเปรียบเรื่องงานหรือตุกติก ยังดีนะคะที่คุณรอบคอบทำให้ผ่านสถานการณ์ไปได้ด้วยดีค่ะ ความรักนะคะ คนโสดจะได้เจอเนื้อคู่ที่ถูกใจ แต่โดยมากเนี่ยจะอายุมากกว่าหลายปี พบกันคุยกันเหมือนคนรู้จักมานาน ด้านคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยจะพัฒนาไปอีกระดับ มีเกณฑ์วางแผนอนาคตข้างหน้าร่วมกัน โดยที่คนรอบข้างเนี่ยก็สนับสนุนด้วยค่ะ มาต่อที่ราศีพิจิกนะคะ การเงินจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ มีผู้ใหญ่เพศหญิงให้การช่วยเหลือ แต่ระวังจะผิดใจกับใครบางคนถึงขั้นแตกหักเรื่องเงินทองค่ะ การงานนะคะ คุณจะมีแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ ที่แหวกแนวกว่าเดิม นอกจากนั้นนะคะ ยังหมายถึงความสงบมาเยือน ปัญหาที่เคยมีก็จะคลี่คลายลงไปค่ะ ความรักนะคะ คนโสดความรักจะสดใส จะได้เจอผู้ชายใจคออบอุ่นเพียบพร้อม แถมยอมตกอยู่ใต้อำนาจคุณอีกต่างหาก ด้านคนมีคู่นะคะ โชคดีที่คุณทั้งคู่เนี่ยปรับตัวเข้าหากัน มีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้น และพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ มาถึงราศีธนูนะคะ การเงินมีแววได้เงินเข้ามาหลายด้าน และมีโอกาสได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ แต่ปัญหาเนี่ยคือคุณบริหารเงินไม่ค่อยดีนัก ทำให้มีเงินเข้ามาแค่ไหนก็เก็บไม่ค่อยได้ค่ะ การงานนะคะจะมีการรวมกลุ่มกับคนรอบข้างเพื่อทำโปรเจกต์ใหม่ๆร่วมกัน ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี เพราะจะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณไปอย่างสิ้นเชิง มีโอกาสสร้างชื่อ สร้างผลงาน ทำให้เจ้านายปลื้ม ใครๆก็อยากดึงตัวไปทำงานด้วยค่ะ ความรักนะคะ คนโสดจะมีแม่สื่อชักนำให้รู้จักคนดีๆ น่าสนใจ มีโอกาสสานความสัมพันธ์กัน ด้านคู่รักนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยหวานชื่น แม้จะถูกคนรอบข้างพยายามยุแยงให้ทะเลาะกัน แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ เราก็อัปเดตไปครบทุกราศีแล้วนะคะ กลับมาอัปเดตดวงรายสัปดาห์กับสุดสัปดาห์ได้ใหม่ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงเช้า ระหว่างนี้นะคะ สามารถไปอัปเดตดวงรายวันได้ที่ sudsapda ดอท คอม หรือทาง Facebook สุดสัปดาห์แฟนคลับ และทาง Twitter สุดสัปดาห์ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ